วันนี้นะคะไปร้านอาหารสามารถผ่อนค่าข้าวได้แล้วนะคะ หลายคนบอกเฮ้ยดีจังผ่อนได้ด้วย แต่อย่าลืมนะคะว่าถ้าเราติดนิสัยการเป็นราชาเงินผ่อนไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายเงินที่เราจะไหลออกในทุกๆเดือนก็จ่ายหนี้หมดเลยแทบไม่เหลือให้ตัวเองเอาวันนี้เลยอยากชวนคุยเรื่องหนี้นะคะ จะได้ไม่ไปสร้างแผลให้กับ New Gen นะคะ เราเป็นหนี้บัตรเครดิตต้องเสียดอกเบี้ย 16% ต่อปีคำถามคือมันให้ผลตอบแทนหรือว่า return กับเราเนี่ยเกิน 16% ต่อปีหรือเปล่า เราอาจจะต้องคิดใหม่นะคะ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าถ้าเราจะเป็นหนี้เราต้องรู้อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor ไทย ESG ลงทุนยั่งยืนพร้อมคืนภาษีโฉมใหม่ดีต่อใจได้ 2 ต่อ ถือครองแค่ 5 ปี ลดหย่อนภาษี 300,000 บาท ไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐนะคะ นี่เป็นคำที่ใครหลายคนเคยได้ยินนะคะ แล้วหลายคนที่เป็น New Gen Investor ก็รู้สึกว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของการลงทุนบ้าง อย่าลืมนะคะว่าถ้าเราเนี่ยสามารถปลดแอกเรื่องหนี้ได้ เราก็จะสามารถลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็คลายความกังวลใจค่ะ ทีนี้เรื่องของ New Gen เนี่ยก็ต้องยอมรับเหมือนกันนะคะว่าโดยปกติแล้วพวกเราเนี่ยจะซื้อของชิ้นใหญ่อาจจะไม่สามารถเก็บเงินเพื่อซื้อได้เลยนะคะ ซึ่งพี่เฟิร์นเองก็เป็นนะคะ ไม่ว่าจะซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยเราก็ต้องไปผ่อนแล้วก็ต้องเป็นหนี้ถูกไหมคะ แต่บังเอิญสมัยเนี้ยเราอาจจะมองว่าของบางอย่าง เช่นโทรศัพท์มือถือก็เป็นชิ้นใหญ่แล้ว หรือบางคนตอนนี้เนี่ยนะคะ แค่กินข้าว แค่ไปเที่ยว แค่ช้อปปิ้งก็กลายเป็นหนี้แล้ว วันนี้เลยอยากชวนคุยเรื่องหนี้นะคะ จะได้ไม่ไปสร้างแผลให้กับ New Gen นะคะ ถ้าเราสามารถที่จะจัดการหนี้ได้หนี้เองก็มีทั้งสิ่งที่เป็นของดีกับหนี้ที่อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้มาดูกันดีกว่าว่า แล้วอะไรคือหนี้ดี อะไรคือหนี้ไม่ดี เราควรมีหนี้แค่ไหน และถ้าเรามีหนี้แล้วควรจัดการหนี้อย่างไรดีค่ะก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าถ้าเราจะเป็นหนี้เราต้องรู้อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ต้องรู้ก่อนเลยว่าหนี้จำเป็นแค่ไหนนะคะ โดยปกติถ้าเราพูดถึงเรื่องการเงิน 101 เลยนะคะ จะมี 2 คำก็คือ need กับ want ความจำเป็นกับความต้องการ 2 คำนี้แตกต่างกันสิ้นเชิงนะคะ ถ้าอธิบายง่ายๆ นี้ก็คือสิ่งที่จำเป็น เพราะว่ามันจะส่งผลกับการใช้ชีวิตของเรา ถ้าไม่มีเราใช้ชีวิตต่อไม่ได้นะคะ เช่นเราจำเป็นต้องกินข้าว เราจำเป็นต้องพักผ่อนนะคะ เราจำเป็นต้องทำงานหาเงินอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ส่วนที่เป็น want ก็คือส่วนที่ถ้าเราไม่มีก็ได้ แต่เราอยากมีเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ เช่นเราอยากจะมีแกดเจิตเราอยากจะมีกระเป๋า สวยๆ มีรถยนต์หรูๆแบบนี้เป็นต้นนะคะ บางอย่างเนี่ยที่เป็นของอย่างเดียวกันก็อาจจะเป็นได้ทั้ง need ทั้ง want ค่ะ อย่างเช่นเราบอกเราหิวน้ำจริงๆแล้วเราต้องการแค่น้ำนะคะ ซึ่งน้ำเปล่าอาจจะเป็นนี้ แต่ว่าถ้าเริ่มเป็นชานมไข่มุก เริ่มเป็นช็อกโกแลต เริ่มเป็นชาเขียว เริ่มเป็นกาแฟ อาจจะเป็น want ก็ได้ เพราะจริงๆเราแค่กระหายน้ำเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือเราแค่ต้องการกินข้าวเพื่อให้ท้องอิ่มทำงานได้ต่อ การที่เรากินข้าวจานหนึ่ง30 40 50 บาทเนี่ยอาจจะเป็นนี้ แต่ว่าถ้าเราเริ่มอยากกินชาบู เริ่มไปพิซซ่านะคะ หรือว่าเริ่มไปหมูกระทะอย่างเงี้ย อันนี้ก็อาจจะกลายเป็น want แล้วด้วย ดังนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องแยก need กับ want ให้ออกค่ะ เรื่องของหนี้ก็เหมือนกันนะคะหนี้เนี่ยจริงๆก็มีหนี้ที่จำเป็นที่เป็นหนี้ดีกับหนี้ที่อาจจะเรียกว่าหนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะหนี้ดีก่อนละกันหนี้ดีคืออะไรหนี้ดีเนี่ยจริงๆจำไว้2คำก็ได้นะคะ1ก็คือเป็นหนี้ที่สร้างรายได้นะคะ อย่างเช่นหนี้การศึกษา เพราะว่าถ้าเราเป็นหนี้แล้ว เราเรียนหนังสือเราศึกษาแล้วเนี่ยมันก็จะสร้างรายได้ให้กับเราในอนาคต หรือไม่ถ้าใครเป็นหนี้บ้านนะคะ อย่าลืมว่าตอนนี้บ้านของใครหลายคนเป็นที่ทำงานไปด้วยนะคะ หรือบางคนเป็นสตูดิโอในการขายสินค้าไปด้วย ดังนั้นถ้าสร้างรายได้นั่นก็เป็นหนี้ที่ดีค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องจำนะคะ ก็คือนอกจากสร้างรายได้แล้ว มูลค่าต้องไม่ลดด้วยนะคะ คือมีมูลค่าเพิ่ม อย่างเช่นอะไร สมมติถ้าเราเนี่ยสามารถที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้จริงๆ มูลค่าของบ้าน โดยปกติแล้วราคาจะค่อยๆขยับขึ้นนะคะ เพราะว่าที่ดินราคาจะแพงขึ้นทุกๆ ปีแบบนี้เป็นต้น แต่ก็มีบางอย่างเหมือนกันนะคะ ที่อาจจะสร้างรายได้แต่ว่ามูลค่าลด อย่างเช่นถ้าใครเป็นหนี้รถยนต์ ซื้อรถมาเพื่อจะขับตัว Food Delivery นะคะ หรือว่าใช้ทำงานเป็นต้น มันอาจจะสร้างรายได้กับเรานะ แต่ว่ามูลค่าของตัวสินทรัพย์ หรือว่าตัวรถยนต์เนี่ยมันลดลง แบบนี้ก็อย่างน้อยเป็นกึ่งกึ่งหนี้ดีนั่นแหละค่ะ ทีนี้ถ้าเรามาดูหนี้ไม่ดีกันมางดีกว่าหนี้ไม่ดีคืออะไร ตรงกันข้ามกับอย่างแรกเลยค่ะ 1 ก็คือไม่สร้างรายได้ กับ 2 คือมูลค่าลดลงนะคะ เวลาเราจะเป็นหนี้อะไรต้องตรวจสอบเลยนะคะว่าเอ๊ะหนี้นี้เนี่ยมันสร้างรายได้หรือเปล่า มูลค่ามันเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่มันอาจจะกลายเป็นหนี้ไม่ดีก็ได้ เช่นสมมติเราแค่อยากไปเที่ยวอะค่ะ แต่ตอนนี้เราไม่มีเงิน เราเลยต้องเป็นหนี้เพื่อที่จะไปเที่ยว ถ้าเป็นแบบนี้ต้องยอมรับว่าเวลาเราไป checklist ก็จะเห็นเลยว่า 1 ก็คือไม่ได้สร้างรายได้ให้กับเรานะ กับ 2 คือมูลค่ามันลดลงด้วยซ้ำเพราะว่าเราไม่ได้ทำเงินหรือว่าทำอะไรได้จากของเหล่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่หนี้ไม่ดีที่เกิดขึ้นก็คือหนี้สินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ เพราะว่าถ้าเรากินเราใช้เราช็อปเราเที่ยว ส่วนใหญ่มันไม่ได้สร้างรายได้ แล้วก็ไม่ได้มีมูลค่าเพิ่มด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นต้องระวังการก่อหนี้ประเภทนี้ค่ะ ส่วนที่2นะคะที่ต้องดูนอกจากแยกให้ออกแล้วว่าไหนหนี้ดีหนี้ไม่ดีก็คือต้องรู้นะคะว่าสินเชื่อประเภทไหนหรือว่าหนี้ประเภทไหนที่เหมาะกับเราเพราะว่าหนี้แต่ละประเภทนะคะเขาจะมีวิธีการคิดคำนวณไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยประเภทของดอกเบี้ยนะคะหรือแม้แต่วิธีการคิดคำนวณดอกเบี้ยด้วยนะคะอย่างเช่นถ้าเราพูดถึงหนี้ก้อนใหญ่ๆที่คนไทยมักเป็นการหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยเขาจะมีวิธีการคิดคำนวณไม่เหมือนกันเริ่มทีละอย่างเลยนะคะเริ่มจากหนี้บ้านก่อนหนี้บ้านเนี่ยก็จะเป็นการคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะคะนั่นแปลว่าถ้าเรายิ่งโปะเท่าไหร่ก็แปลว่าเงินต้นจะลดลงเท่านั้นเงินต้นลดปุ๊บดอกเบี้ยก็จะลดด้วยนะคะและส่วนใหญ่หนี้บ้านดอกเบี้ยจะไม่สูงนะคะขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นแล้วก็ขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่เราใช้ในการผ่อนนั่นเองนะคะก็อาจจะมีตั้งแต่ 2 3 4 5% เป็นต้นซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นหนี้ที่ดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำแล้วก็จริงๆบ้านเป็นหนี้ดีด้วยนะคะส่วนที่2ก็คือสินเชื่อรถยนต์นะคะรถยนต์เนี่ยจะเป็นหนี้แบบ flat rate ก็เป็นแบบคงที่นะคะคือเขาจะคำนวณเงินต้นแล้วก็ไปบวกดอกเบี้ยแล้วก็จะมาหารจำนวนงวดที่เราผ่อนเลยไม่ว่าจะเป็น36งวด48งวดอันนี้แล้วแต่นะคะแล้วเราก็จะจ่ายเท่าเท่ากันทุกงวดจนหมดนะคะจนครบดังนั้นอย่าไปโปะรถยนต์เด็ดขาดนะคะเพราะว่าโปะไปมันไม่ได้ช่วยให้หนี้เราลดลงค่ะเพราะว่าเขาเอามาหารจำนวนงวดเอาไว้หมดแล้วสิ่งที่เราจะทำนะคะถ้าเราอยากปิดหนี้ก็คือเราต้องปิดหนี้ทันทีซึ่งถ้าเราปิดหนี้เนี่ยนะคะเราอาจจะขอต่อรองส่วนของดอกเบี้ยให้ลดลงได้หน่อยนะคะสำหรับตัวดอกเบี้ยที่เป็นสินเชื่อรถยนต์นะคะแต่การที่เราจ่ายเพิ่มในแต่ละเดือนไม่ว่าจะเดือนละหลักร้อยหลักพันไม่ได้ช่วยให้ดอกเบี้ยหนี้มันลดลงเลยนะคะตรงกันข้ามเราอาจจะเสียประโยชน์ด้วยซ้ำเพราะว่าเงินที่เราจ่ายไปสุดท้ายเขาคิดคำนวณเป็นดอกเบี้ยเรียบร้อยแล้วดังนั้นจำไว้นะคะว่ารถยนต์ไม่ต้องโปะแต่ถ้าไม่อยากเป็นหนี้ให้ปิดหนี้ไปเลยเพราะว่าอาจจะขอส่วนลดได้บ้างเล็กน้อยค่ะส่วนที่3คือหนี้บัตรเครดิตนะคะหนี้บัตรเครดิตเนี่ยอัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่กำหนดไว้ก็คือที่ 16% ต่อปีนะคะหนี้บัตรเครดิตเนี่ยจะมีระยะเวลาปลอดหนี้แต่ละบัตรแต่ละใบแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะแต่ว่ามากสุดจะอยู่ที่45 วันเช่นวันที่1เรารูดบัตรปุ๊บนะคะเรายังไม่ต้องจ่ายเงินก้อนนี้เราไปจ่ายทีนู่นวันที่45หรือประมาณเดือนครึ่งนั่นเองโดยประมาณนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นบัตรประเภทไหนแล้วก็ระยะเวลาปลอดหนี้ของแต่ละบัตรนั้นเป็นอย่างไรทีนี้สิ่งที่เราต้องทำจำไว้2คำสำหรับบัตรเครดิตนะคะคือต้องจ่ายเต็มกับจ่ายตรงเท่านั้นนะคะถ้าเราจ่ายเต็มจำนวนแล้วจ่ายตรงเวลาเราจะไม่เสียดอกเบี้ยเลยสักกันนิดเดียวนะคะแถมยังมีประโยชน์มากมายที่เกิดขึ้นจากบัตรเครดิตด้วยเช่นสะสมคะแนนได้บางคนเนี่ยก็ได้ cashback ด้วยนะคะหรือบางคนก็ไปแลกของรางวัลได้ส่วนลดต่างๆมากมายทีเดียวดังนั้นถ้าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตต้องจ่ายเต็มจ่ายตรงเท่านั้นนะคะนอกเหนือจากนี้ก็จะมีสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยนะคะหรือว่าตัว personal loan เนี่ยตอนนี้อัตราดอกเบี้ยสูงสุดจะอยู่ที่ 25% ต่อปีนะคะ เพราะว่าเป็นสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกัน แต่ว่าจำไว้อย่างนะคะ พวกสินเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าพวกบัตรกดเงินสดเนี่ยนะคะเขาจะคิดเงินตั้งแต่เราดึงเงินออกมาจากตู้เลยนะคะ เช่นสมมติเรากดเงินวันที่ 1 ออกมาใช้ปุ๊บ ดอกเบี้ยจะถูกคิดคำนวณตั้งแต่วันนั้นทันที ดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะคะ เราก็ควรจะรีบใช้หนี้บัตรกดเงินสด เพราะว่านอกเหนือจากตัวดอกเบี้ยจะสูงถึง 25% แล้วเนี่ย ดอกเบี้ยมันรันทุกวันด้วย แต่ว่าอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ทราบก็คือบัตรกดเงินสดเป็นหนี้ลดต้นลดดอกนะคะ ถ้าเรายังจ่ายเต็มไม่ได้ สิ่งที่เราควรทำคือต้องโปะไปให้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าเงินต้นจะได้ลด ดอกเบี้ยก็จะได้ลดลงด้วยค่ะส่วนที่ 3 ที่คนจะเป็นหนี้ต้องรู้นะคะ ก็คือต้องเปรียบเทียบตัวสินเชื่อหรือว่าประเภทหนี้ของแต่ละสถาบันการเงินด้วยนะคะ เพราะอย่าลืมว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละสถาบันการเงินเขาก็แข่งขันกันเนอะเขาก็อยากจะให้เราเนี่ยไปเป็นลูกค้าของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิตหนี้บัตรกดเงินสดก็ตาม สิ่งสำคัญคือเราควรคำนวณนะคะว่าเอ๊ะดอกเบี้ยที่คิดเหมือนต่างกันไหมค่าธรรมเนียมที่ต้องเสียมีอะไรบ้าง มากน้อยต่างกันอย่างไร หรือแม้แต่สิทธิประโยชน์ต่างๆที่เราจะได้รับนะคะหรือว่าถ้าใครใช้บัตรเครดิตเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือควรรู้ว่าพฤติกรรมที่เราใช้บัตรเครดิตส่วนใหญ่เป็นอะไรจะได้เลือกบัตรให้ถูกต้องกับเรา เพราะว่าแต่ละสถาบันการเงินมีบัตรเครดิตเยอะมากนะคะ บางแห่งมีหลายสิบประเภทด้วยซ้ำดังนั้นถ้าเราซื้อของออนไลน์บ่อย ก็ควรจะใช้บัตรเครดิตที่เราเนี่ยจะได้สิทธิประโยชน์ตอนซื้อของออนไลน์ ถ้าเราเดินทางบ่อย ก็ควรจะใช้บัตรเครดิตที่จะได้สิทธิประโยชน์ตอนเดินทางแบบนี้เป็นต้นนะคะ เราควรเลือกให้เหมาะกับตัวเองแล้วก็อย่าลืมเลือกสถาบันการเงินเปรียบเทียบให้เหมาะสมด้วยนะคะ ส่วนข้อที่4นะคะเรื่องนี้สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ เราควรรู้ด้วยว่าเรามีหนี้ได้เท่าไหร่ เคยคิดไหมคะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเรามีหนี้ได้มากน้อยแค่ไหน คิดง่ายๆค่ะ คิดจากเงินเดือนของตัวเองหรือว่ารายได้ที่เราได้แต่ละเดือน ปกติเนี่ยแต่ละคนอาจจะมีรายได้ไม่เท่ากัน โดยเฉพาะฟรีแลนซ์เนี่ยอาจจะมีรายได้ที่หลากหลายทีเดียวนะคะ แต่ลองคิดกลมๆดูว่าเราน่าจะได้แต่ละเดือนไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่นะคะ นั่นก็คือส่วนที่น้อยที่สุดที่เราน่าจะต้องได้แน่ๆ เอาตรงนั้นนะคะมาคูณ 45% แล้วเราจะรู้ว่าเรามีหนี้ต่อเดือนได้ไม่เกินกี่บาทนะคะ อย่างเช่นถ้าเรามีรายได้เดือนละ 30,000 บาท คูณ 45% ปุ๊บนะคะ เราก็จะได้ตัวเลข 13,500 บาท อันนี้จะเป็นตัวเลขที่เหมาะสมที่สุดหรือว่าเป็นเรียกว่าจะเพดานแล้วนะคะสำหรับคนที่ควรมีหนี้ได้ ไม่ควรจะมีหนี้แล้วก็จ่ายหนี้เนี่ยเกินเดือนละ 13,500 บาท หรือว่า 45% ของรายได้ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะอย่าลืมนะคะว่าถ้าเรามีหนี้มากกว่านี้ นั่นแปลว่าเงินที่เข้ากระเป๋าเราเกือบครึ่งหนึ่งมันถูกจ่ายไปกับหนี้นะคะ ยังไม่ทันออม ยังไม่ทันใช้เลยด้วยซ้ำดังนั้นเราควรแคปนะคะ หรือว่าควรกำหนดเพดานของการก่อหนี้ของเราเอาไว้ไม่เกิน 45% ซึ่งจริงๆ ปกติสถาบันการเงินเขาก็จะกำหนดกรอบไว้ประมาณนี้อยู่แล้วด้วยนะคะ แต่เราจะได้รักษาวินัยของตัวเองไว้ด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะสำหรับใครที่จะเป็นหนี้ต้องคำนวณความสามารถในการหารายได้ แล้วก็ความมั่นคงของรายได้ที่จะเข้ามาในกระเป๋าเราด้วยนะคะ เพราะอย่าลืมนะคะว่าเป็นหนี้ต้องใช้นะคะ หนี้คือการยืมเงินในอนาคตมาใช้ ซึ่งวันนี้เราอาจจะยืมเงินคนอื่น แต่มันก็คือเงินที่เราต้องจ่ายเขาพร้อมกับต้นทุนดอกเบี้ยนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเงินที่เรายืมมายังไงก็ต้องคืนค่ะ จะมีดอกเบี้ย ไม่มีดอกเบี้ย จะยืมเพื่อน ยืมแบงก์ยืมญาติ หรือว่าจะเอาของไปตึงที่เราจะต้องผ่อนคืนก็ตามนะคะ ท้ายที่สุดจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องใช้คืนหนี้ ดังนั้นคำนวณก่อนเป็นหนี้นะคะว่าเราจ่ายไหวหรือเปล่าเดือนละ 3,000 5,000 บาทต่อเนื่องไป 10 เดือน เพราะบางทีเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยใช้การผ่อน 0% กับสินค้าหลายๆอย่าง อาจจะเหมือนว่าตัวเองเนี่ยจ่ายถูกนะคะ เช่นสมมติมือถือ 20,000 บาทจ่าย 10 เดือน ก็เดือนละ 2,000 บาท แต่เราก็ดันไปเป็นหนี้ประเภทอื่นด้วยนะคะหนี้บ้านด้วยหนี้รถด้วย กลายเป็นต่อเดือนเนี่ยมีวงเงินที่จ่ายเยอะมาก บางคนเนี่ยรายได้ไม่สม่ำเสมอจ่ายไม่ไหว ก็อาจจะติดกับดักหนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นระวังตรงนี้เอาไว้ให้ดีค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอแถมสำหรับใครที่อยากจะคำนวณก่อนจะเป็นหนี้ให้ดูนะคะว่าสิ่งที่เราจะได้รับจากหนี้ก้อนนั้นเนี่ยมันคุ้มกับต้นทุนที่เสียไปหรือเปล่า อันนี้คำนวณแบบหลักคณิตศาสตร์แบบง่ายๆเลยนะคะ อย่างเช่น เราเป็นหนี้บัตรเครดิตต้องเสียดอกเบี้ย 16% ต่อปี คำถามคือสินค้าที่เราได้จากการซื้อด้วยเครดิตและเสียดอกเบี้ย 16% ต่อปีเนี่ยนะคะ มันให้ผลตอบแทนหรือว่า return กับเราเนี่ยเกิน 16% ต่อปีหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่เราอาจจะต้องคิดใหม่นะคะ แล้วต้องเก็บเงินให้พอแล้วค่อยซื้อของชิ้นนั้นหรือเปล่า เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเท่ากับว่าเราเสียต้นทุนสูงมาก แต่เรากลับไม่ได้อะไรกลับมาเลยค่ะ อย่างเช่นเป็นหนี้บริโภควันนี้นะคะ ไปร้านอาหารสามารถผ่อนค่าข้าวได้แล้วนะคะ บางร้านบอกว่าค่าอาหาร 500เนี่ยผ่อนได้ 3 เดือน หลายคนบอกเฮ้ยดีจังผ่อนได้ด้วย แต่อย่าลืมนะคะว่าถ้าเราติดนิสัยการเป็นราชาเงินผ่อนไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายเงินที่เราจะไหลออกในทุกๆเดือนก็จ่ายหนี้หมดเลยแทบไม่เหลือให้ตัวเอง และถ้ายิ่งวันไหนเดือนไหนเราจ่ายไม่ได้ อย่าลืมนะคะว่าค่าข้าวนั้นเนี่ยเท่ากับมีต้นทุนถึง 16% ต่อปีเลยนะคะ อาหารที่เรากินไปเดี๋ยวมันก็ออกไปเนาะมันไม่เห็นมีความคุ้มค่าเลยที่เราจะต้องเสียต้นทุนขนาดนั้น ในต่างประเทศเองเขาก็เลยมีคำแนะนำนะคะว่าจริงๆหนี้ที่ดีเนี่ยนะคะจะต้องเป็นหนี้ธุรกิจค่ะ เพราะอย่าลืมว่าถ้าเราซื้ออะไรบางอย่างมาอาจจะมีต้นทุนนะ 5% 10% 16% แต่สามารถที่มาต่อยอดแล้วก็ทำกำไรได้ 10% 20% 30% แบบนั้นส่วนต่างที่เกิดขึ้นระหว่างดอกเบี้ยที่เสียกับกำไรที่ได้มันคือส่วนที่เราได้รับนั่นเองนะคะหนี้ธุรกิจจึงเหมาะกับการก่อหนี้ไม่ใช่หนี้เพื่อบุคคลธรรมดา อันนี้เราอาจจะต้องโน้ตเอาไว้ในใจตัวโตๆด้วยล่ะค่ะนั่นเป็นข้อแนะนำสำหรับใครที่กำลังจะเป็นหนี้นะคะ ส่วนใครตอนนี้เป็นหนี้แล้วควรทำอย่างไร วันนี้เรามี 5 ขั้นตอนมาฝากกันนะคะ อย่างแรกจำไว้นะคะว่าถ้าเรามีหนี้เกิน 45% ของรายได้ที่เราต้องจ่ายไปแต่ละเดือนเนี่ยต้องหยุดก่อหนี้ก้อนใหม่ได้แล้วนะคะ หยุดทันทีมีบัตรเครดิตก็หักไปนะคะหรือว่าถ้าเราอยากได้เนี่ยก็อึบไว้ก่อนนะคะให้เราเคลียร์หนี้เก่าให้จบก่อนให้สัดส่วนมันลดลงมาต่ำกว่า 45% ก่อนค่อยก่อหนี้ใหม่นะคะจำไว้ว่าถ้าของชิ้นนั้นไม่มีแล้วมันยังใช้ชีวิตต่อได้มันไม่จำเป็นกับเราขนาดนั้นหรอกนะคะดังนั้นเป็นไปได้ถ้ามีหนี้เกินสัดส่วนแล้วต้องหยุดก่อหนี้ก้อนใหม่เด็ดขาดเลยนะคะตรงกันข้ามเราต้องโปะหนี้ก้อนเก่าให้ลดลงเรื่อยๆและหมดไปด้วยนะคะส่วนที่2ค่ะต้องตรวจสอบเลยค่ะว่าวันนี้เรามีหนี้อะไรบ้างหลายคนบอกอ้าวก็มีหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิตแต่เราไม่รู้ยอดนะคะพอเราไม่รู้ยอดเนี่ยจะเป็นปัญหาเพราะเราไม่รู้จริงๆว่าตกลงเงินที่มันออกจากกระเป๋าเราในการจ่ายหนี้มันเท่าไหร่ของรายได้กันแน่เราจ่ายไหวไหมเราต้องลดหนี้หรือเปล่าหรือว่าเราต้องคุยกับสถาบันการเงินหรือเราต้องหารายได้เพิ่มแล้วบ้างนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญจดออกมาเลยนะคะจะใส่กระดาษก็ได้ใส่โทรศัพท์มือถือก็ได้ใส่ตาราง Excel ก็ได้นะคะจดมาเลยว่ามีหนี้อะไรบ้างเงินต้นเหลือเท่าไหร่ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเราปิดวันนี้เราต้องจ่ายเท่าไหร่ทำไมต้องทำละเอียดแบบนั้นเพื่อเรารู้นะคะว่าเอ๊ะหนี้ก้อนไหนดอกเบี้ยมันสูงนะหนี้ก้อนไหนเป็นลดต้นลดดอกนะเราจะได้จ่ายหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงที่ลดต้นลดดอกก่อนค่ะเพราะว่าอย่าลืมว่ายิ่งดอกเบี้ยสูงเท่าไหร่นะคะมันก็จะยิ่งทบทบทบทำให้เราเนี่ยจ่ายไม่ไหวในอนาคตมากขึ้นเท่านั้นดังนั้นต้องเคลียร์หนี้ดอกเบี้ยสูงๆก่อนเช่นหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลดอกเบี้ย 25% หนี้บัตรเครดิต 16% นะคะถ้ามีต้องเคลียร์ก่อนนะคะแล้วก็ตามมาด้วยหนี้บ้านที่เป็นลดต้นลดดอกเหมือนกันส่วนหนี้รถจำไว้นะคะว่าไม่จำเป็นต้องโปะนะคะแค่จ่ายให้ตรงงวดก็พอเพราะว่าเขาไม่ได้ลดต้นลดดอกนั่นเองนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเราจะทำไม่ได้เลยถ้าเราไม่กางตารางแล้วก็ list หนี้ของเราออกมาให้หมดนั่นเองค่ะ3นะคะเราควรจะหาเงินมาโปะหนี้นะคะปลายปีแบบนี้หลายคนกำลังจะได้โบนัสแล้วนะคะหรือบางคนก็มีงานพิเศษมีเงินพิเศษนะคะถ้าได้เงินก้อนมาแทนที่จะคิดว่าจะเอาเงินนี้ไปใช้อะไรดีคิดเลยนะคะว่าเราควรจะไปโปะหนี้ก้อนไหนดีนะคะซึ่งแต่ละคนก็จะมีวิธีในการโปะหนี้ไม่เหมือนกันถ้าดอกเบี้ยใกล้ๆกันเราอาจจะเลือกโปะหนี้ที่ใกล้หมดก่อนนะคะเพื่อให้ปิดหนี้ได้แบบนี้ก็ทำได้ด้วยเหมือนกันเราจะได้มีกำลังใจในการปลดหนี้ก้อนต่อๆไปนั่นเองนะคะและอย่าลืมนะคะยิ่งเราปลดหมดไวเท่าไหร่เราก็ยิ่งปลดล็อกตัวเองจากการเป็นหนี้ได้มากขึ้นเท่านั้นนะคะทีนี้ถามว่าถ้าเราอยากโปะหนี้เนี่ยมันดีกับเรายังไงมีตัวอย่างนะคะของหนี้บ้านหนี้บ้านเนี่ยเป็นหนี้ก้อนที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของใครหลายคนนะคะแล้วก็หนี้เนี่ยเป็น 7-8 หลักเลยนะคะมาดูตัวอย่างกันดีกว่าว่าถ้าเราโปะหนี้บ้านไม่ว่าจะหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นเนี่ยมันช่วยประหยัดหนี้ไปได้มากน้อยแค่ไหนตัวอย่างนี้นะคะมาจากราคาบ้าน5ล้านบาทนะคะแล้วก็มีระยะเวลา360งวดหรือว่า30ปีในการผ่อนดอกเบี้ย 1-3 ปีแรกเนี่ยคงที่ 3% ต่อปีปีที่4เป็นต้นไป 5.5% ต่อปีคงที่นะคะนั่นแปลว่าแต่ละเดือนนะคะในงวดแรกเนี่ยเราจะต้องผ่อนเดือนละ 6,350 บาทนะคะ ทีนี้ถ้าเราผ่อนแบบนี้ไปเชื่อหรือเปล่าว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะหนี้บ้านจะเท่าเท่ากับราคาบ้านเลย เช่น ถ้าเราผ่อนตาม step เลยเนี่ยนะคะ 5 ล้านบาทที่เป็นราคาบ้านถ้าเราผ่อนแบบไม่โปะเลยนะคะ ตัวดอกเบี้ยนะคะที่เราจะถูกคำนวณจากสถาบันการเงินเนี่ยคิดเป็นประมาณ 5 ล้านบาทเลยนะคะ เท่ากับบ้านหลังนี้ถ้าเราเสียทั้งต้นทั้งดอกรวมๆกันก็เกือบเกือบ 10 ล้านบาทนั่นแหละค่ะ สิ่งสำคัญคือเราควรจะโปะหนี้โปะเท่าไหร่ดีล่ะ ไปดูด้านล่างกันเลยดีกว่า ถ้าเราโปะเพิ่ม 10%นะคะก็คือเพิ่มอีกสัก 2,600 กว่าบาท เท่ากับจ่ายเดือนหนึ่งเนี่ย 28,985 บาท เวลาที่เราจะจ่ายหนี้มันลดลงทันทีนะคะ เหลือแค่ 24 ปี 3 เดือน แล้วก็เงินที่เราต้องเสียทั้งเงินต้นดอกเบี้ยรวมกันก็จะเหลือแค่8,400,000 บาท ประหยัดดอกเบี้ยไปได้ 1 ล้านบาทเลยค่ะ ยิ่งถ้าเรามีศักยภาพในการโปะเพิ่มเท่าไหร่นะคะ มันก็จะยิ่งทำให้ระยะเวลาการผ่อนลดลง ดอกเบี้ยที่เราเสียน้อยลงเห็นไหมคะ มากสุดเนี่ยถ้าใครใจแข็งๆเนาะโปะเพิ่มเดือนละ 50% ของเงินที่เราต้องจ่ายเนี่ยเราก็จะลดเวลาผ่อนเหลือแค่ครึ่งหนึ่งนะคะไม่ถึง 15 ปี แล้วก็ทำให้เราประหยัดดอกเบี้ยไปได้ 2,700,000 บาท เห็นไหมคะว่าได้มาแบบเต็มๆ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย แค่โปะเพิ่มเท่านั้นเอง แต่ว่าก็ต้องขยันหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาเราโปะเพิ่มเท่ากับเงินมันออกจากกระเป๋าเราเพิ่มมากขึ้น อาจจะมีใช้จ่ายน้อยลงนิด เหลือออมน้อยลงหน่อย แต่อย่างน้อยมันก็ประหยัดหนี้ได้ในระยะยาวนั่นเองนะคะซึ่งวิธีการโปะหนี้เนี่ยนอกจากเราจะทำแล้วก็ควรจะต้องทำแล้วเนี่ยนะคะ อีกวิธีการหนึ่งที่ทำได้ก็คือ เราควรจะทำการ refinance หรือว่า retention คืออะไร ก็คือการขอลดดอกเบี้ยนั่นเองค่ะ โดยปกติสัญญาการซื้อบ้านเนี่ยนะคะ เวลาเราผ่อนสินเชื่อกับธนาคารเขาจะล็อกเอาไว้ 3 ปี ห้ามเราทำอะไร แต่ว่าปีที่ 4 เราจะเริ่มทำได้แล้วค่ะ วิธีการให้ทำ2อย่างนะคะ 1 ก็คือถ้าเราเป็นลูกหนี้ที่ดี ผ่อนตามกำหนดของแบงก์เดิมไปบอกแบงก์เดิมเลยค่ะว่าเราขอ retention retention แปลว่าขอลดดอกเบี้ยลงได้ไหมไอ้ 1-3 ปีแรกที่ให้ดอกเบี้ยต่ำๆและปีที่ 4 จะดีดไป 5-6% ขอลดลงมาหน่อย ซึ่งโดยปกติแบงค์เนี่ยเขาจะหวงลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นถ้าเราไปขอและเราเป็นลูกหนี้ที่ดีเขาลดให้อยู่แล้วค่ะ แต่ไม่พอค่ะ เราอยากจะได้ option ที่มากขึ้น เราก็ไปขอแบงค์อื่นด้วย เขาเรียกว่าเป็นการ refinance นะคะ การ refinance เนี่ยก็คือการขอแบงค์อื่นว่าถ้าเราเป็นลูกหนี้มาแล้ว 3 ปีจากแบงค์ A แบงค์ B C D เนี่ยจะให้สิทธิ์เราในการที่จะลดดอกเบี้ยได้มากแค่ไหนนะคะ ทีนี้เราก็มาเปรียบเทียบกันเลยนะคะว่าแบงค์ไหนให้ดอกเบี้ยเราต่ำที่สุดด้วยเงื่อนไขที่ดีที่สุด เพราะอย่าลืมนะคะ ถ้าเราย้ายแบงค์เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมามันจะมีค่าธรรมเนียมต่างๆ เพิ่มขึ้นมานะคะ ค่าประเมินราคาค่าจดจำนองค่าธรรมเนียมอื่นๆ เราต้องดูว่าสิ่งที่เราเสียไปกับค่าใช้จ่ายเหล่านี้ แลกกับดอกเบี้ยที่เราได้ประหยัดขึ้นอันไหนคุ้มค่ากว่ากันนะคะ4นะคะก็คือทำการรวมหนี้ค่ะโดยปกติหลายคนอาจจะมีหนี้หลายก้อนนะคะแล้วก็รู้สึกว่าโหไหนจะแบงก์ A แบงก์ B แบงก์ C แบงก์ D ไหนจะบ้านจะรถจะบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลเต็มไปหมดเลยนะคะทีนี้บางคนเริ่มติดติดขัดขัดมีเงินเข้ามาไม่พอกับเงินที่ต้องจ่ายออกไปสิ่งที่ควรทำก็คือควรไปคุยกับสถาบันการเงินนะคะว่าเราสามารถรวมหนี้ได้หรือเปล่านะคะจริงๆเฟิร์นมีโอกาสคุยกับนายแบงค์แทบทุกแบงค์เลยนะคะทุกคนพูดตรงกันค่ะว่าขอให้ลูกหนี้เข้ามาคุยเถอะขอให้ลูกหนี้เข้ามาเจรจาเถอะขอให้ลูกหนี้เข้ามาหาเถอะนายแบงค์ยินดีที่จะยืดหยุ่นให้นะคะเพราะอย่าลืมว่าเขาเนี่ยเป็นคนให้เงินเราในการที่จะยืมหรือว่าในการที่จะกู้ไปทำอะไรบางอย่างและเขาก็อยากได้เงินต้นคืนค่ะดังนั้นถ้าเราไปคุยกับเขาด้วยความจริงใจแล้วก็บอกไปเลยนะคะว่าวันนี้เราไหวแค่ไหนเขายินดีที่จะยืดหยุ่นช่วยเหลือแน่นอนนะคะสิ่งสำคัญคือเข้าไปหาเขาดีกว่าอย่าไปกลัวนะคะเพราะว่านายแบงค์เขาอยากจะได้เงินต้นของเขาคืนอยู่แล้วเช่นเดียวกันนะคะถ้าเราอยากจะรวมหนี้สิ่งสำคัญก็คือลองไปเจรจากับแต่ละสถาบันการเงินดูนะคะว่ารวมหนี้ได้ไหมเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะลดเงินที่เราต้องจ่ายต่องวดลงเพื่อที่เราอาจจะยืดเวลาในการผ่อนชำระลงหรือว่าเพื่อที่เราจะขอลดดอกเบี้ยลงซึ่งสิ่งเหล่านี้มีการเจรจากันเสมอแทบทุกวันเลยนะคะขอแค่เข้าไปคุยกับแบงค์เท่านั้นเองค่ะแต่ก็ต้องโน้ตไว้นิดนึงนะคะเวลาเรารวมหนี้เนี่ยบางครั้งสถาบันการเงินเขาจะนำตัวก้อนหนี้นี้เนี่ยไปคิดเป็นหนี้ที่ไม่มีหลักประกันอย่างเช่นหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะซึ่งดอกเบี้ยก็อาจจะสูงประมาณ 25% นะคะแต่อย่างไรก็ตามไปคุยก่อนนะคะถ้ามันสามารถช่วยให้สภาพคล่องต่อเดือนของเรามันดีขึ้นช่วยให้ในท้ายที่สุดเนี่ยเราสามารถจ่ายหนี้ได้ไหวแล้วก็จ่ายจนครบทุกงวดได้มันก็อาจจะดีกับทั้งเราแล้วก็ทั้งสถาบันการเงินนั่นเองค่ะสุดท้ายแล้วค่ะถ้าใครมาถึงจุดที่เรียกว่าวิกฤตแล้วกันเนาะคือจ่ายไม่ไหวแล้วหนี้ก็ไม่สามารถที่จะผ่อนชำระได้แล้วนะคะจำเอาไว้อย่างหนึ่งนะคะเหมือนข้อเมื่อกี้เลยคือจงเข้าไปคุยกับสถาบันการเงินค่ะทุกแบงก์ยินดีอ้าแขนรับและอยากคุยกับลูกหนี้ทุกคนที่พร้อมจะจ่ายนะคะถ้าเราแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าวันนี้เราติดขัดตรงไหนธุรกิจเราเจอกับอะไรสภาพคล่องทางการเงินเราติดขัดด้วยเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยนะคะเขายินดีที่จะรับฟังแล้วก็ยินดีที่จะช่วยเหลือด้วยอย่างที่บอกไปมันมีหลายวิธีนะคะขยายเวลาในการชำระหนี้ยิ่งยืดเวลาให้นานขึ้นยอดผ่อนต่องวดมันก็จะน้อยลงหรือไม่ก็ถ้าเราจะขอว่าเฮ้ยสมมติเราต้องจ่ายเดือนละ 5,000 เราไหวแค่ 3,000 4,000 ไปคุยกับเขาได้นะคะเขาก็จะมีวิธีในการยืดหยุ่นแล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้ให้กับเราได้หรือบางคนก็อาจจะไปนำหลักทรัพย์บางอย่างไปค้ำประกันเพื่อทำให้ดอกเบี้ยลดลงจากหนี้ที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันที่ปกติเนี่ยอาจจะดีดขึ้นไป 20 กว่าเปอร์เซ็นต์พอมีหลักทรัพย์ค้ำประกันมาอาจจะลดลงมาเหลือแค่หน่วยเดียวหลักเดียวแบบนี้เป็นต้นทุกอย่างทำได้หมดขอเพียงแค่เข้าไปคุยกับสถาบันการเงินนะคะแต่ท้ายที่สุดนี่เป็นวิธีการที่เราบอกไว้แล้วว่า ถ้าไม่ไหวจงไปคุย แต่ถ้าให้ดีอย่าให้ถึงจุดนั้นเลยนะคะ เราจงกลับไปตั้งแต่จุดตั้งต้นเลยแยกให้ออกว่าอะไรหนี้ดีหนี้ไม่ดี ก่อแต่หนี้ดีเท่านั้นไม่เกิน 45% จ่ายให้เต็มจ่ายให้ตรง แล้วก็ที่สำคัญคือสร้างวินัยทางการเงินให้กับตัวเองนะคะ ลดการก่อหนี้ให้ได้มากที่สุด เราก็จะได้มีเงินออม แล้วก็กลายเป็น New Gen Investor ที่มีศักยภาพได้นั่นเองค่ะ จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor